สวัสดีค่ะ Breeze Excel เรารู้ว่าการซักผ้าด้วยเครื่องอาจดูยุ่งยาก เพราะอย่างน้อยคุณก็ไม่ต้องอ่านคู่มือเวลาซักผ้าด้วยมือ แต่ไม่ต้องห่วง ด้วยเทคนิคง่ายๆ คุณก็จะใช้ประโยชน์จากเครื่องซักผ้าได้เต็มที่ ก่อนอื่นแยกผ้าของคุณเป็น3กล่อง ผ้าขาว ผ้าสี และผ้าที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ เช่นผ้าลูกไม้ ระหว่างที่แยกผ้าให้เช็คป้ายบอกวิธีทำความสะอาด จะได้รู้ว่าผ้าชิ้นไหนต้องใช้วิธีซักเป็นพิเศษ เมื่อคุณแยกผ้าเสร็จแล้ว เรามาลองดูการตั้งค่าทั่วไปของเครื่องซักผ้ากัน การซักแบบปกติเหมาะกับเสื้อผ้าที่ใส่ทุกวัน ซึ่งทำจากผ้าที่ทนทานและสีไม่ตก การซักแบบทนุถนอมจะใช้รอบการหมุนที่ช้า และอุณหภูมิน้ำที่เย็นขึ้น เหมาะสำหรับเสื้อผ้าที่ต้องซักอย่างทนุถนอม ถ้าเครื่องซักผ้าของคุณปรับอุณหภูมิได้ ให้ตั้งที่ 60 องศาเพื่อให้ผ้าขาวคงความสดใส และถ้าไม่อยากให้ถุงเท้าสีแดงสีตกใส่เสื้อขาวจนกลายเป็นสีชมพู ให้ซักแยกกันเสมอ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในทุกการซัก ให้ใช้ผงซักฟอกที่เหมาะสมกับเครื่องซักผ้า ผงซักฟอกแบบเก่าอาจไม่เหมาะกับเครื่องซักผ้าใหม่ของคุณ แต่ Breeze Excel ให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมในทุกการซัก ดังนั้นไม่ต้องกังวลถ้าการใช้เครื่องซักผ้าดูยุ่งยากในครั้งแรก คุณจะค่อยๆเคยชินไปเองค่ะ และไม่ช้าคุณจะพบว่าคุณไม่สามารถแยกจากเครื่องซักผ้าได้อีก เข้าชมเว็บไซต์เพื่อคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องซักผ้า พิสูจน์แล้วโดยคุณแม่